อ่ะก็ต่อยอดจากเมื่อวานนี้นะฮะกรณีของ BGRIM Power ที่จะไปร่วมกับ Digital Edge
อือฮึ
ซึ่งก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของสิงคโปร์
ครับ
ในการพัฒนา Data Center นะครับหรือว่าศูนย์ข้อมูลในประเทศไทย
ฮะ
ก็มีการตั้งคำถามนะฮะทิ้งคำถามกันไว้เมื่อวานว่าการ
ครับ
ร่วมเป็นพันธมิตรกันเนี่ย
อือฮึ
มันจะลงทุนกันในลักษณะไหน
อ่า
ใช้โมเดลอะไร
อ่าใช่
ถูกไหมคือ BGRIM เนี่ยจะเป็นผู้จัดหาพลังงาน
ครับ
นะฮะแล้วก็จะเป็นผู้จัดทำเรื่อง solution เกี่ยวกับพลังงาน
อ่า
อย่างเดียวหรือจะเข้าไปร่วมลงทุนด้วย
อ่านะครับใช่
ถูกไหมฮะเอาคำตอบนี้ก่อน
ครับ
สำหรับคำถามเอาคำตอบสำหรับคำถามนี้ก่อน
ก็ชัดเจนว่าเป็นการร่วมทุนกันนะครับ เพราะเมื่อวานนี้คุณฮารันลิงนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มของ BGRIM Power จำกัดมหาชนนะครับก็มีการเปิดเผยว่า BGRIM เองฮะจะมีการร่วมทุนกับบริษัทดิจิทัลเอจจากสิงคโปร์นะครับ ในแง่ของเป็นผู้ให้บริการด้านแพลตฟอร์มด้าน Data Center ชั้นนำของเอเชียนะครับด้วยการลงทุนในสัดส่วนนะครับคือ BGRIM เนี่ยจะถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของ Digital Edge เนี่ยถือถือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาศูนย์ Data Center แบบ Hyperscale นะครับ เก้าสิบหก เมกะวัตต์นะครับก็เบื้องต้นนะครับในแง่ของมูลค่าลงทุนนะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทด้วยกันนะครับนะ
ก็เอาชัดๆคือร่วมลงทุนใน
อือฮึ
Joint Venture นะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ได้ชื่อ Joint Venture คือ Digital Edge BGRIM Holding
อืม
พี ที อี Limited อันนี้ก็คือไปจดจัดตั้งในสิงคโปร์
ครับ
โดยมี BGRIM Power นั้นถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
และ Digital Edge ถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหก เมก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้าน
อือฮึ
ก็จะไปเกิดขึ้นในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี โดยมีเป้าหมายนะครับในการเป็นศูนย์กลางสำคัญสำหรับผู้ให้บริการ เอ ไอ
อือฮึ
และคลาวด์ที่ต้องการขยายธุรกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
โดยโครงการร่วมทุนนี้นะฮะก็จะเปิดหัว ด้วยเฟสแรกนะฮะก็คือ เก้าสิบหก เมกะวัตต์
อือฮึ
แล้วก็มีแผนในการขยายความร่วมมือนะฮะเป็น สามร้อย เมกะวัตต์ในช่วง ห้า ปีข้างหน้า ก็คาดว่าจะใช้เงินลงทุนนะฮะรวมเนี่ยประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านบาทนะฮะหรือว่าหลังจากลงทุนก้อนแรก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านแล้วเนี่ยก็จะใช้เงินอีกประมาณสัก ห้าหมื่น ห้าพันห้าร้อย นะฮะเอ่อถึงประมาณ เจ็ดหมื่น ห้าพัน ล้าน
อือฮึ
นะฮะในส่วนของการขยายเพิ่มเติมให้ได้ สามร้อย เมกะวัตต์
อืม
ภายใน ห้า ปีนะฮะหลังจากที่ลงทุนเฟสแรกแล้วเสร็จครับ
อืมนะครับแล้วก็ในแง่ของ ระยะแรกคือ เก้าสิบหก เมกะวัตต์นะครับ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทตัวนี้เขาแบ่งเป็นสองเฟสด้วยกันนะครับ
สองระยะใช่ไหม
อ่าแต่สองระยะครับก็ระยะแรกหรือเฟสแรกนะครับกำลังการผลิต สี่สิบแปด เมกะวัตต์นะครับก็คาดว่าจะใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทก็กำหนด ซี โอ ดี นะฮะภายในไตรมาสสี่ของปี สองพันหกสิบเก้า และส่วนที่เหลือนะครับอีก สี่สิบแปด เมกะวัตต์นะครับก็คาดว่าจะ ซี โอ ดี ได้ภายในปี สองพันเจ็ดสิบนะเอ่อเจ็ดสิบเอ็ด นะครับขออภัยนะครับแล้วก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีการบันทึกรายได้จากโครงการดังกล่าวนะครับ เก้าสิบหก เมกะวัตต์เนี่ยเต็มปีภายในปี สองพัน เจ็ดสิบสอง ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านถึง สี่พัน ล้านบาทต่อปีนะครับหรือคิดเป็น อี บิท ด้า ครับก็อยู่ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ล้านบาท แล้วก็คิดเป็นส่วนแบ่งกำไรตามสัดส่วนการถือหุ้นของ BGRIM ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ล้านบาทนะครับตั้งแต่ปี สองร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นต้นไปนะครับ
ก็แน่นอนในส่วนของตลาดโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของไทยเองเนี่ยนะฮะก็กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด
ครับ
โดยมีการบริโภคข้อมูลการใช้บริการคลาวด์รวมถึงการประมวลผล เอ ไอ Machine Learning นะฮะที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในส่วนของเงินลงทุน BGRIM ก็จะใช้เงินลงทุนจากการกู้ยืมสถาบันการเงินนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็จะมาจากเงินลงทุนของผู้ถือหุ้น นะฮะของบริษัทร่วมทุนตรงนี้ซึ่ง BGRIM เนี่ยถืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะใช้เงินลงทุนตามสัดส่วนประมาณสัก สามพัน ล้านบาท ฟากของนายจอห์นฟรีแมนประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Digital Age ก็กล่าวเพิ่มเติมนะฮะว่าประเทศไทยนั้นถือเป็นหนึ่งในตลาดดิจิทัลที่มีศักยภาพสูงสุดในเอเชีย ทางบริษัทเองก็รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะที่ได้ร่วมมือกับทาง BGRIM Power ในโครงการสำคัญนี้ บริษัทเองก็กำลังนำโครงสร้างพื้นฐาน Data Center ระดับโลกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดนะฮะเข้ามายังประเทศไทยในขนาด Hyperscale ที่มีความเร็วแบบเร่งรัด ซึ่งก็จะมาช่วยรองรับนะฮะความต้องการด้าน เอ ไอ และ Machine Learning ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตามที่ได้กล่าวถึงไปเมื่อครู่ ซึ่งความร่วมมือนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่าน ไปสู่ยุคดิจิทัลของประเทศไทย
อืม
อันนี้ก็คอมเมนต์จากฝั่งของสิงคโปร์
ครับ
อ่ะก็มีความชัดเจนในแง่ของตัวเลขนะฮะแล้วก็โมเดลในการลงทุน
อ่า ครับ
สี่สิบหกสิบ นะ
อ่าครับ
สองระยะระยะที่หนึ่ง ก็จะ ซี โอ ดี ภายในช่วงไตรมาสสี่ของปีหน้า
ครับ
นะฮะอันนี้ สี่สิบแปด เมกะวัตต์
อือหือ
แล้วก็อีก สี่สิบแปด เมกะวัตต์จะ ซี โอ ดี ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
ฉะนั้นปี สองห้าเจ็ดสอง เป็นต้นไป
อือหือ
นะฮะก็จะเริ่มรับรู้ กำไรเนี่ยนะฮะเข้ามาเต็มตลอดทั้งปีจากโครงการในเฟสแรก สอง ระยะ
อ่า
นะฮะ เก้าสิบหก เมกะวัตต์ ซึ่งก็จะเป็นกำไรสุทธิเนี่ยเข้ามาที่ BGRIM นะฮะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี
อ่านะครับอันนี้ก็ในส่วนที่เป็นเรื่องของ เก้าสิบหก เมกนะฮะแล้วก็แผน ห้า ปีข้างหน้านะครับก็มีการตอกย้ำว่า สามร้อย เมกะวัตต์นะและเงินลงทุนเนี่ยอาจจะถึงประมาณสัก หนึ่งแสนล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ทางฝ้าของบริษัทหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส ก็ออกมาระบุนะฮะมุมมองเชิงบวกต่อตัวของ BGRIM จากแผนธุรกิจ Data Center ที่ก็เริ่มเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังถือเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะซึ่งบริษัทเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดในแง่ของแหล่งเงินทุนนะฮะโดยละเอียดนะ
อือฮึ
รวมถึงแผนในการสร้างกำไรซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตาม
ครับ
แต่ทางทีมข่าวของเราก็ไปแกะตัวเลขมาได้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูการประเมินนะฮะของบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ
อ่า ครับ อืม
หลังจากนี้ว่าจะมีการจัดทำประมาณการในอนาคตของ BGRIM ออกมาอย่างไร ขณะที่ถ้าไปดูรายงานนะฮะจาก Refinitiv Consensus ประมาณการรายได้ปีนี้ของ BGRIM เนี่ยไว้ที่ ห้าหมื่นหกพันสิบห้า ล้านบาท โดยจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับ ราคาเป้าหมายเฉลี่ย สิบสาม บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ อันนี้ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลนะฮะที่เป็น Consensus มาจาก แปด โบรกเกอร์ด้วยกัน
อ่า
นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของ Data Center
ครับ
มีเพิ่มเติมนะฮะในเรื่องของ Solar Rooftop ล่าสุดคุณนพเดช กาญสูตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจในประเทศไทยและโซลูชันธุรกิจอุตสาหกรรมของ BGRIM ก็ระบุนะฮะว่า BGRIM Power Smart Solution ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ BGRIM เนี่ย ได้ร่วมงานกับทางบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที จี ซี ในการพัฒนาโครงการระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ แบบติดตั้งบนหลังคา ขนาดกำลังการผลิตติดตั้งนะฮะ แปด เมกะวัตต์ ซึ่งก็จะตั้งอยู่บนโรงงานของ พี ที ที จี ซี ภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวย่างสำคัญ ซึ่งธุรกิจ Solar Rooftop
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรือธงนะฮะของกลุ่ม
อือฮึ
BGRIM
ฮะ
ฉะนั้นการได้ไปเซ็นสัญญากับ พี ที ที จี ซี
นะฮะ
ก็แน่นอนเป็นการ secure รายได้ในอนาคตนะครับ
ครับ
แปด เมกะวัตต์สำหรับ Solar Roof นี่ถือว่าไม่น้อยนะ
อ่าไม่น้อยไม่น้อยและอย่าลืมนะครับว่าโครงการหรือว่าอาคารต่างๆโรงงานของ พี ที จี ซี ในนิคมอุตสาหกรรมก็ถือว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะสำหรับในแง่ของการขยายจำนวนเมกะวัตต์นะครับแล้วก็ในมุมของทาง
อืม
พี ที ที จี ซี กันบ้างนะครับอย่างคุณทศพรบุญยพิพัฒน์นะครับผู้จัดการใหญ่ของ พี ที ที จี ซี นะครับก็บอกว่าโครงการความร่วมมือกับ BGRIM ในครั้งนี้ก็สะท้อนถึงบทบาทของ พี ที ที จี ซี นะครับในการผลักดันการใช้พลังงานหมุนเวียนภาคอุตสาหกรรมอย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero นะครับภายในปีสองพันห้าร้อยปีคศสองพันห้าสิบนะครับหรือปีสองพันห้าร้อยเก้าสิบสามนะครับก็เชื่อว่าความร่วมมือในวันนี้จะต่อยอดสู่โครงการพลังงานสะอาดและนวัตกรรมใหม่ๆดังดั้งดื่นนะในต่อไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าในมุมของ จี ซี ก็มองว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับในแง่ของการพัฒนาเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะครับมาในกลุ่มของ จี ซี ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ้าวก็ถือเป็นข่าวดี
ครับ
นะสำหรับ BGRIM Power เองราคาหุ้นนี้ก็ปรับลงมาค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
เอ่อลึกสุดใจเหมือนกันเหมือนกับอีกหลายๆหุ้น
เหมือนกัน ฮะ
BGRIM เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
ลงมาต่ำสุดเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเอากันใจหายใจคว่ำเลยนะ
ครับ
ลงไปต่ำสิบบาทอะ
เออต่ำสิบ <chuckles> ครับ
ดังนั้นตรงนี้จะถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสะสมเพื่อลงทุนระยะยาว
โอ้โห ครับ อือฮึ อ่า
ได้หรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาข้อมูลดูแล้วก็ด้วยแผนของการขยายกำลังการผลิตในแง่ของธุรกิจไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ที่จะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยของ BGRIM Power นะ
อือฮึ
ผมว่าต้องพุ่งเป้าไปที่ช่วงปลายปีนี้
อืม
อ่าเพราะมันมีกำหนดในการที่จะ เริ่มต้นการจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์
ครับ
ของบางโครงการที่เกาหลีใต้ นะฮะซึ่งเป็นโครงการพลังงานลมนอกชายฝั่ง
อ๋อ อือฮึ
อ่า
ครับ
ทีมข่าวของเราเนี่ยอยู่ระหว่างการ เกาะติดข้อมูล
อะฮะ
คือ ซี โอ ดี เนี่ยน่าจะมีแน่แหละแต่เดี๋ยวต้องไปดูว่ามาจากโครงการไหน
อะฮะอา ครับ
แล้วมันจะเป็นการ ซี โอ ดี ทั้งโครงการหรือ ซี โอ ดี บางส่วนก่อน
อา
เนื่องจากการก่อสร้างเนี่ยการพัฒนาโครงการมันอาจจะล่าช้าออกมาเนื่องด้วยปัจจัยนะฮะในหลายๆด้าน
ครับ
แต่ ตามข้อมูลที่มีอยู่ณขณะนี้
อือฮึ
นะฮะเอาเบื้องต้นว่าภายในสิ้นปีนี้มี ซี โอ ดี แน่นอน
อา
นะแต่จะมากน้อยอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอทีมข่าวสรุปข้อมูลมาอีกครั้งแล้วก็เดี๋ยวจะมานำเสนอ
ครับ
ให้กับท่านผู้ชมนะฮะแต่เบื้องต้นเนี่ยเป็นโครงการพลังงานลมนอกชายฝั่ง
อา
และจะเป็นโครงการแรกของเกาหลีใต้
อือฮึ
ฟังดีๆนะฮะจะเป็นลมนอกชายฝั่ง
ครับ ครับ
โครงการแรกของเกาหลีใต้
อือฮึ
แล้วก็พูดด้วยความภาคภูมิใจว่าพัฒนาโดยบริษัทไทย
อ๋อ อาๆ
ที่ชื่อว่า BGRIM Power
ครับ
นะฮะ
อะฮะ
ทีนี้ท่านผู้ชมที่เคยไปเกาหลี
ครับ
อาจจะเคยได้พบเห็นเฮ้ยมันก็มีกังหันในทะเลอยู่แล้ว
อาๆๆใช่
ทำไมถึงบอกว่าโครงการนี้จะเป็น Offshore Wind Farm แห่งแรกของเกาหลีใต้
อือฮึ อืม
คือที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะทั้งพื้นที่ทางฝั่งตะวันตก
ครับ อือฮึ
ตามชายฝั่งนะฮะแล้วก็ตะวันออกในบางส่วน
อา ครับ
นะ ที่เห็นกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า near shore
อื ม
wind farm
อ๋อ
near shore คือใกล้ฝั่ง
ครับ อาใกล้ฝั่งใกล้ฝั่งเอออา
อ่าแต่ offshore เนี่ยคือมันต้องไกลออกไปในทะเล
อืมอา
นี่ความแตกต่างระหว่าง offshore กับ near shore
ครับ
ในแง่ของผู้ประกอบการก่อน
ครับ
คือผู้ประกอบการเนี่ยจะได้ค่าไฟ นะฮะที่เป็น
อือฮึ
offshore เนี่ยสูงกว่า near shore
อืมอืม
อย่างมีนัยสำคัญด้วยนะ
อาสูงกว่า
ถูกไหมฮะเฮ้ยในแง่ของการผลิต
ครับ ครับ
ความแตกต่างเนี่ยก็คือศักยภาพของ หน่วยผลิต
อะฮะ
ก็คือเสาแต่ละต้นกังหันแต่ละตัว
ครับ
นะมันจะแตกต่างกัน
อือฮึ
คือไอ้ที่เป็น offshore เนี่ย
อือฮึ
มันจะเป็นใหญ่พิเศษ
อาๆๆๆครับ
นะไอ้ตัว blade เนี่ย
อือฮึ
นะฮะ blade นี่มันเรียกว่าอะไรนะ
อา <chuckles>
ไอ้ตัวกังหันเนี่ย
อะฮะเออ
ไอ้ซี่มันเนี่ย
อะฮะ
มันจะยาวกว่าที่เป็น nearshore
อาๆใช่ๆรัศมี
ดังนั้นไอ้อัตราการหมุนมันก็จะสามารถผลิตไฟนะฮะได้มากกว่าที่เป็น
อืม
nearshore
อาๆๆใช่ๆครับ
อ่ะแน่นอนการลงทุนมันสูงกว่าอยู่แล้วแหละแต่ได้ค่าไฟที่สูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ
อาแล้วด้วยด้วยด้วย ใบพัดมันใหญ่ใช่เปล่าครับ
อืม
กำลังผลิตมันก็จะได้เพิ่มขึ้นถูกเปล่าคุณบุรพา
ถูกต้องเออเขาเรียกใบพัดนั่นแหละ blade อะ
เออเออนะ
แต่ไอใบพัดแต่ละซี่เนี่ยมันยาวกว่า
อา อา
ดังนั้นขนาดวงของใบพัดเนี่ยมันจะกว้างกว่า
ๆอะฮะ ครับ
ที่เป็น nearshore
อืม
อ่าฉะนั้นที่ท่านอาจจะเคยเห็นจากบนเครื่องบินเวลาบินผ่าน
อาๆๆ
เข้าชายฝั่งเกาหลีหรืออาจจะเคยไปท่องเที่ยว
อือฮึ อือฮึ
เออไปเห็นว่ามันมี wind farm เนี่ยอยู่ในทะเลอยู่แล้ว
อือฮึ
อันนั้นนะคือ nearshore
อา
นะแต่ offshore นี่คือออกไปเป็นสิบ
Nearshore
สิบกิโล
อาใช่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 กลางทะเลเออเขาเรียกกลางทะเลเลยประมาณนั้น
นะจากชายฝั่ง ออกไปกลางทะเลเลย
อานะครับ
อ่าโอเค
อือฮึ
งั้นเดี๋ยวติดตามพัฒนาการในส่วนนี้นะฮะเราก็อยู่ระหว่างการเกาะติดข้อมูลถ้ามีความคืบหน้าก็จะรีบนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปเพราะดูราคาหุ้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คือลงไปต่ำสิบบาทนี่เริ่มผงกหัวกลับขึ้นมานะ
อะฮะ ครับ
อยู่ที่สิบบาทหกสิบ
อืม
แต่ถามว่าเฮ้ยสิบบาทหกสิบตรงนี้มันควรจะเป็นเช่นนั้นหรือ
โอ้ <chuckles> นะฮะ
พี บี วี ปัจจุบันนี้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เท่าเท่านั้นนะ
อาใช่
ซื้อขายกัน
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เท่า
อื้อฮือ
บุ๊ก
<chuckles> เออนะฮะ
มันมากเกินไปไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ <chuckles>
มากไปไหมไม่ได้หมายความว่าราคามันสูงเกินไปหรือเปล่านะแต่มากไปไหมคือหมายถึงพี่เอาถูกขนาดนี้เลยเหรอ
อา <chuckles> โอ้โฮต่ำบุ๊กอะ <chuckles> เออนะฮะ
โอ้โหนี่
ครับ
ผมมาดูคือไม่ได้ดูมานานนะ
อือฮึ
Market Cap ล่าสุดนี้อ้างอิงราคาปิดเมื่อวานนี้
ครับ
ไม่ถึง สองหมื่นแปดพัน ล้านอะ
อา จากเดิมนี่ห้าหมื่นอัปนะ
แล้วโครงโครงการหนึ่งเนี่ย
ครับอือฮึ
เอาแค่โครงการเดียวเอาไม่ต้องไกลโซล่าฟาร์มที่เวียดนามเนี่ย
อือฮึ
ที่ BGRIM เป็นเจ้าของอยู่เนี่ย
ครับ
โครงการเดียวนี่ก็มากกว่ามูลค่า
<chuckles> ทางไอ้ตัว Market Cap เนี่ยนะ
Market Cap ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้อีกนะ
เออ
และอย่างโครงการ offshore ที่เกาหลีใต้ซึ่งมีหลายโครงการนะแต่โครงการหนึ่งเนี่ยผมว่าก็เฉียดเฉียดแสนล้านแล้วนะ
เออ ครับ <chuckles> เออ
อ่ะเพราะถ้าโครงการระดับหลายร้อยเมกะวัตต์เนี่ย
โอ้โฮ อะฮะ
ถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าตีสักเมกละร้อยซึ่งเมกเมกละร้อยได้ไหมเพราะมันเป็น offshore
ครับ
อ่ะเอาแค่เมกละร้อยเนี่ยโครงการเจ็ดร้อยเมกะวัตต์นั่นก็
อือฮึ
เจ็ดหมื่น ล้านแล้วนะ
อืมเออ นั่นน่ะสิ
พันเมกะวัตต์ก็แสนล้านนะ
อา <chuckles> แต่ Market Cap
ไม่ถึงสองหมื่นแปดพัน
สองหมื่น <chuckles> สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆเองโอ้โฮ
อ้าว
โอ้โฮ ลึกสุดใจจริงๆ <chuckles>
อะไรมันจะขนาดนั้น
ครับ <chuckles>